สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนจะมาส่งมอบรถ Isuzu D-max หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นโฉมสเทลนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่มารับน้องในวันนี้เนาะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าเอ่อลูกค้าชื่ออะไรคะ
ชื่อณัฐพงศ์ครับ
พี่ณัฐพงศ์นะคะ วันนี้พี่ณัฐพงศ์ใช้เงินออกรถกี่บาทคะพี่
อ่าหนึ่งพันบาทครับ
ใช้เงินออกรถตามโปรโมชั่น หนึ่งพัน บาทนะคะเอ่อฝากให้พี่ณัฐพงศ์ฝากถึงเพื่อนๆที่มองหารถมือสองไว้ใช้งานหน่อยค่ะพี่
ก็ รถมือสองมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ก็ แนะนำมาที่ ร้าน
Perfect
ร้านเพอร์เฟกได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่ณัฐพงศ์มากนะคะ เพื่อนๆที่มองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ออกรถตามโปรโมชั่นแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ติดต่อฝนตามเบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ฝนขอตัวส่งมอบรถสวยๆให้กับพี่ณัฐพงศ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ